สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำแคบหมูกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหนังหมูติดมัน นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเคลียร์ texture นะครับของหนังหมูให้ เรียบร้อยสะอาดนะครับ น่าทาน นะครับ texture ตรงนี้ก็ใช้การเคลียร์ นานพอสมควรนะครับ ปานี่เล็กน้อยนะครับ เราจะได้ ผิวพรรณที่น่าทานนะครับ น่าอร่อย เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เราก็หั่นเป็นชิ้นนะครับ ตามที่ต้องการนะครับ ตรงนี้ผมจะหั่นเป็นประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตรงนี้เราก็หั่นเรื่อยๆนะครับ ตามแนว ของหนังหมูนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับ เห็นว่าชิ้นใหญ่ไปนะครับ ตัดแบ่งครึ่งได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นำตรงหนังหมูนะครับ ไปพักไว้ที่กระชอนนะครับ ก็เตรียมภาชนะ ไว้ใส่ด้วยนะครับ ตรงนี้ ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ตรงหนังหมูนะครับ ผมก็จะสไลด์นะครับ ในช่วงตรงพังผืดนะครับ ออก นะครับผม ทุกคนครับ พยายามแล่นะครับ หรือว่า กรีดตรง พังผืดเนี้ยออกไป นะครับ เพราะว่า ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เราจะได้รสชาติของหนังหมูหรือว่าแคบหมูเนี่ยอร่อยน่าทานมากขึ้นนะครับ พยายามนะครับทุกคน แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้น ตามที่เหมาะสมนะครับ ตรงนี้ที่เราต้องการนะครับ ก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตามนี้นะครับ อันนี้เป็น ชิ้นที่2นะครับ นำหนังหมูที่หั่นแล้วนะครับ มาพักไว้ที่ ตะแกรงตรงนี้นะครับ แล้วลำดับถัดมานะครับ เราก็ใส่น้ำส้มสายชูนะครับ คลุกลงไป ตามด้วยเกลือนะครับ โรยลงไปนะครับผม ตรงนี้นะครับเราก็มิก คลุก ให้เข้ากันนะครับ กับเนื้อ หนังหมูตรงนี้นะครับ ใช้เวลา พอสมควรนิดนึงนะครับผมตรงนี้แล้วก็เทลงในภาชนะ นะครับ ทำการคลุกต่อไปนะครับ ลำดับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการล้างทำความสะอาดหนังหมูนะครับ ผมก็จะล้างประมาณ 3 ครั้งด้วยกันนะครับ เดี๋ยวทุกคนลองดูนะครับ วิธีการนะครับ ตามไปด้วยกันนะครับผม ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการล้างน้ำ นะครับ แล้วก็ นำหนังหมูนะครับ ใส่กระชอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เคล็ดลับ ทำให้ฟูและกรอบนานครับ ตรงนี้นะครับอย่าลืม ล้างน้ำ1เสร็จนะครับ ตรงนี้ก็มาล้างน้ำที่2นะครับผมทำเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราก็หมักเกลือนะครับ แล้วก็คลุกเคล้ากับน้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็พักเอาไว้ ก็เตรียมก่อนที่จะเจียวนะครับ
ค่ะ3 ครั้ง คือตอนนี้แล้วก็ตอนมีน้ำมันแล้วก็ค้างไว้ เลย โอ้ โอ้ อุ้ยระวังนะ แช่ไว้ข้ามคืนแล้วพรุ่งนี้มาเจียว
ตอนนี้เราก็จะได้แคบหมูเรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่เราเจียวกันมานานนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ชมคลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ